สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดามอรที่ดินสวยอยู่ที่ตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ ที่นี่นะคะเรามาตะลุยสวนนะคะบ้านพร้อมที่ดินนะคะ
แต่ก่อนดกกว่านี้นะ เขามาเอาไปเยอะแล้ว
สวนเต็มพื้นที่เลยค่ะมีทั้งมะยงชิดมีทั้งเงาะนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ผลผลิตดีมากแล้วก็รสชาตินะคะ หวานกรอบล่อนเลยนะคะ โอ้โห ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะบอกนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ2ไร่ค่ะ2ไร่ มีทั้งมะม่วงนะคะ มะยงชิด กระท้อน เงาะทุเรียนเราก็มีนะคะ พื้นที่ปรับถมเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ มีบ้านพักสวยๆอีกหนึ่งหลังค่ะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาดามอรที่ดินสวยนะคะ และบอกไว้อีกนิดนึงค่ะ มีวิวเขาด้วย มีวิวเขาด้วย สามารถที่จะทำร้านกาแฟได้นะคะ ที่นี่นะคะ
ให้หน่อยพวงใหญ่เลยนะ
เข้าจากถนนหลักมานิดเดียวเองนะคะ สมบูรณ์มากๆสำหรับสวนนี้นะคะ ผลผลิตเก็บได้เลยนะคะ เก็บได้เลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เงาะอร่อยมากๆค่ะ นี่เลยค่ะเงาะนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ เต็มต้นเลย ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาดามอรที่ดินสวยค่ะ 091 789 5563 รีบๆด่วนๆนะคะซับ ที่ สวยขนาดนี้นะคะ
ขอลูกนะ
จะต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่ามีคนสนใจเยอะมากๆค่ะ สวนพร้อมบ้าน พร้อมอยู่ ทำธุรกิจได้นะคะ
ต้นนี้สู้ต้นหนูไม่ได้
พวกเรากำลังเมามันอยู่กับรสชาติของเงาะค่ะหวานมากค่ะ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรอก มัน
อร่อย เดี๋ยวออนจะพาไปดูนะคะกระท้อนเต็มต้นเลยค่ะ
แต่ก่อนดอกวันนี้คนไม่ได้มานู้นก็แบ่ง
นี่ค่ะ ร่วงอยู่ใต้ต้นเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ออมจะกินบ้าง